มดดำรู้จักกับหลวงปู่ศิลาเนี่ยเพราะ TikTok ของคุณจริงๆ
อืม
ครับ
อืม
เพราะโปรดิวเซอร์ยงดูเหมือนเป็นวิทยาศาสตร์มาก
อืม
เป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีไปนำเสนอหลวงปู่ศิลา
ครับ
ทำไมวันนั้นถึงนำเสนอหลวงปู่ศิลา
บอกพี่ๆก่อนคือผมเนี่ยคนแกรมมี่เราวิทยาศาสตร์เราดิจิตอลเลย
ค่ะ เออ
คือผมไม่เชื่อเอาผมขับรถเนี่ยเวลาขับรถผมผ่านเทพเนี่ย
ค่ะ
มือจะเยอะไปไหนผมยังเอาด่าพระด่าเจ้าเลยไม่เชื่อ
เราก็พูดอย่างนั้นตอนนั้นอืม
แล้วผมก็มีโอกาสได้รู้จักอย่าเรียกว่ารู้จักเลยมีคนให้ผมเนี่ยครับไปถ่ายหลวงปู่ศิลา
อืม
3-4 ปีแล้ว เชื่อไหมฮะคนที่ชวนผมไปถ่ายคือคุณหนุ่ม สามีคุณยุ
อืม
อ๋อพี่หนุ่ม
4 ปีที่แล้วครับ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้จักหลวงปู่มีพี่หนุ่มเนี่ยเขาเดินบอกผมว่า
อืม
วัดกำลังจะสร้างพระธาตุ
อ่า
อืม
ให้ไปช่วยถ่ายหลวงปู่ชื่อศิลาหน่อย
อ่า
แล้วผมในใจผมคิดเอาตรงๆนะอย่าหาว่าบาปนะ พระอะไรชื่อหินวะ
เออ
จริงผมคิดแบบนี้
คิด
ตอนนั้นไม่รู้จักเลย
รู้จักครับ
ตอนนั้นคิดอย่างนั้นจริงพี่ยุงคิดอย่างนั้นเลยอืม
คิดแบบนั้นสาบานคิดแบบนั้นจริงแล้วก็ไม่ได้ไปถ่าย3 ปีแล้วไม่ได้ไปถ่ายครับผ่านมาจน
ค่ะ
ไม่รู้อะไรโดนใจครับเมื่อประมาณกุมภาพันธ์ได้มีโอกาสไปถ่ายและจนเป็นคลิปนั้น
ก็เป็นคลิปที่เราเห็นนะ
ครับ
เหมือนกับว่าเข้าไปปุ๊บเรามีคำถามอะไรอ่ะ ท่านตอบออกมาให้หมดเลย
โดยที่เรายังไม่ถาม
คิดไว้ในใจอะเหรอ
มาแค่คิดในใจเขาท่านจะบอกออกมาเองโดยที่แบบว่าไม่ต้องถาม
หรอ เราไม่ได้ถามท่าน
เหมือนท่านได้ยินว่าเราคิดอะไร
ถูกตัวคุณเองคุณเคยเจอปาฏิหาริย์อะไร
ผมครั้งแรกเลยผมกราบหลวงปู่จริงๆแล้ว เดือนกุมภาครับจำแม่นเลย
ค่ะ
ไม่สบายใจคือบ้านเราบ้านผมเนี่ย ทำธุรกิจ แล้วลูกค้าไม่โอนคืน
เออ
ลูกค้าไม่โอนคืนแล้วไม่สบายใจแฟนผมก็เครียดเพิ่นมีคนชวนไปกาฬสินธุ์ไปกราบหลวงปู่
อ่า ค่ะ
ผมก็เหมารถตู้ไปเช่านะฮะเช่ารถตู้ไปปรากฏว่า เช้าตู่เลยครับต้องไปรอหลวงปู่นั่งรอนั่งรอ เขาว่ากันว่าไปถ่ายหลวงปู่เนี่ยระวังนะ
กล้องจะแตก
ถ้าแกไม่อนุญาตกล้องจะแตก
เออ
กล้องจะแตก
ถ่ายไม่ติด
อ๋อ
ของฉันถ่ายขอโทษจะพูดอันนี้ไม่เชื่อก็เพราะว่าเขาเป็นคนพูดใน TikTok ว่าถ้า
อืม
ครับ
สมมติไปถ่ายหลวงปู่ถ้าหลวงปู่ไม่อนุญาต
กล้องจะแตก
ของฉันถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ติด จนจะต้องยกบอกขออนุญาตไอ้น้องตีไปด้วยอ่ะขออนุญาตถ่าย
อืม
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะเขาอนุญาตหลวงปู่ต้องอนุญาตถึงจะถ่ายติด
ถึงจะติด
อืม
คุณเจองั้น
ผมกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ผมก็ถ่ายโดยไม่บอกท่าน
อืม
แล้วเป็นไงฮะ
เอาตรง แล้วก็เอาตรงนะคำแรกที่ท่าน สนทนาธรรมกับผมก็คือ บอกต้องถ่ายดอก ดังอยู่แล้ว
อุ้ย
ท่านหยอกนะ
อืม
ท่านหยอกนะคือไปไม่เป็นเลยผมไปไม่เป็นเลยไม่รู้ทำไง
อืม อืมอืม
ก็การคุยสนทนาธรรมกับท่านน้อยมากก็คิดในใจโหคงไม่ได้อะไร
อืม
แต่ปรากฏว่าคนที่คุยกับท่านไม่ใช่ผม
อืม
แฟนผมโดนเอาตรงเงินลูกค้าไม่โอนมาเราเครียดสีหน้า
เออ ค่ะ
อืมอืม
มันออก อยู่ดี ประโยคที่ท่านพูดออกมาลอยๆท่านบอกว่าบอกได้คืนหรอก ได้คืนแค่3 ล้าน
แล้วตอนแรกยอดมันเท่าไหร่
ตรงก็คือก็ประมาณหนึ่งจริงๆเราอยากได้คืนแค่ครึ่งหนึ่ง
แต่ได้3 ล้าน
แกบอกว่าได้แค่3 ล้านพูดกับแฟนผมซึ่งผม แกรู้ได้ไงนั่นคือระหว่างถ่ายทำ
อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วแฟนผมก็พูดกับหลวงปู่ว่า ได้แค่นี้เหรอคะอยากได้มากกว่านี้ค่ะหลวงปู่ แกก็หัวเราะ
ไม่ได้เออ
3 ล้าน มารู้เฉลยคำตอบอีกทีนึงซึ่งคลิปพี่น้องได้ดูกัน ซึ่งผมไม่สามารถโกหกคนไทยได้ผมบอกเลย
เออ
ผมว่าพี่น้องมีวิจารณญาณนะครับทุกคน
อืมอืมอืม
ผมตัดคลิปนี้ครับตัดมาประมาณครึ่งเดือน วันที่ประมาณปลายเดือนกุมภาครับ ลูกค้าอยู่ดีๆประมาณ4 ทุ่ม โทรมาบอกว่า
อ่า
คืนเงินเดี๋ยวจะโอนให้2 ล้าน2 ล้านแล้วก็โอนมาที่แฟนผม
อืมอืม
ก็แค่จบแค่2 ล้านใจผมก็
เออ เออไหนก็ 2 ล้านไม่ใช่3
2 ล้าน
ล้านเนี่ย
ตีหนึ่งมีอีกบิลหนึ่งไม่มีโทรมามีอีกบิลหนึ่ง
ค่ะ
โอนมาอีกใบนี้อีก1 ล้านบาท
ก็เป็น 3 ล้าน
ก็เป็น3 ล้าน
ถ้าผมตอแหลถ้าผม
นี่
เออเนี่ย
ให้ฟ้าผ่าตายเลยนะครับอันนี้ผมพูดตรง
เออ
อืม
ๆผมตัดต่อคลิปนี้แบบธรรมชาติที่สุดแล้วก็เอาจากความจริงเลยนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น
เออ
เนี่ยครับบิลบัญชี ชัดเจนไม่มีอะไรหลอกได้เลย หลังจากนั้นก็คือแบบคิดในใจเลยว่ากูจะต้องกลับไปเหมยลี่ตั้งร้องไห้เลย
อืม
ต้องกลับไปถวายงานต้องกลับไปตอบแทนบุญคุณท่าน
อืม
เนี่ยครับ จุดเริ่มต้น
เพราะมันก็เหมือนกับเอาเงินมาต่อชีวิตเราด้วย
โอ้ยพี่มดดำคนเรามันโดนโกงฮะพี่
เข้าใจ อืมอืมอืม
มันหมดสิ้นเนื้อประดาตัว
มันไม่คิดว่าจะได้คืนแล้วด้วย
ใช่ครับนี่คือแบบสิ้นหวังเลย
อืม ยังบอกกันเลยว่าตอนนั้นน่ะตกใจว่าท่านทักมาทำไมเหมือนรู้เลย
อือฮึใช่ใช่ นั่นแหละแล้วมีอีกอันหนึ่งที่อึ้งพี่มดดำอีกอันหนึ่งที่อึ้งคืออันเนี้ยผมเช่ารถตู้ไปนะครับแล้วก็มีคนรู้แค่อยู่บนรถตู้
อืม อืม
คือระหว่างทางตอนเช้ามันเช้ามากเราก็ขับรถไปจะไปที่ธรรมอุทยานปรากฏว่าแวะที่ร้านร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏป้าคนหนึ่งครับนั่งพัดอยู่ นั่งพัดหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วน้ำมันไม่
ค่ะ
ผมบอกป้าสั่งข้าวกินหน่อยทั้งทีมงานยกกองกันนั่งหมดละ
อืม
บอกน้ำไม่ร้อนเลยรอไหม แต่ตอนนั้นคือผมต้องรีบไปธรรมอุทยานผมบอกไม่ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวขึ้นรถตู้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยกินปรากฏว่าเราแวะกับร้านกาแฟ
อืม
ปั๊มหนึ่งแล้วซื้อกาแฟ
ค่ะ
เชื่อไหมตอนท้ายคลิปหลวงปู่ท่านพูดบอกมาว่าบอกทีมงานนะครับบอกมาว่า พาเขาเนี่ยเขายังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย
ว้าย
เออ
พาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วไม่ใช่คำว่าข้าวนะฮะพาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย
ก๋วยเตี๋ยว เพราะตอนที่เราไปนั่งที่ร้านคือก๋วยเตี๋ยวมันยังไม่ร้อนแต่หลวงปู่รู้ได้ยังไงว่ายังไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออ
ผมโหช็อกในใจแล้วผมกลับไปถ่ายร้านนั้น ผมกลับขับรถตู้ไปแล้วผมถ่ายร้านนั้นแล้วป้าร้านนั้นน่ะสะดุ้งแบบในคลิปเลยครับ
เออ
เออ
ป้าก็บอกคุณ ท่านรู้ได้ยังไงโอ้โห นี่คือเรื่องที่แบบ แม่เจ้า
อ๋อเหรอ
เออ
สองคอมโบในวันเดียว
เออ
อืม
นี่นะฮะ
เห็นบอกเวลาไลฟ์สดสนทนาธรรมกับท่านเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งหลวงปู่ทักกลางไลฟ์เลยว่าอยากจะถวายเงิน
นี่คนนี้อยู่ด้วย
เป็นยังไงฮะ
วันนั้นอาจารย์ลิงอยู่ด้วยขออนุญาตวันนั้นเราไปไลฟ์สด
ฮะ
ครับ
ซึ่งไลฟ์สดอะพี่มดดำมันตัดต่อไม่ได้
มันตัดต่อไม่ได้
ค่ะค่ะ
มันตัดต่อไม่ได้มันไม่มีทางตัดต่อไม่มีทางเมคอะไรได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เรานั่งถ่ายแล้วก็วันนั้นนะครับคือออลิง
ครับ
มาเป็นเหมือนล่ามให้เพราะผมพูดกับหลวงปู่ไม่ค่อยรู้เรื่องเอาตรงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็นั่งคุยกับหลวงปู่
ครับ
ผมเนี่ยเช่ารถตู้ไปนะครับเช่ารถตู้เอาทีมงานขึ้นไป
อืม
ผมมาตั้งใจเลยบอกเมียไว้บอกว่าที่รักขอ 40,000 นะ
อืม
จะเอาไปถวายหลวงปู่แล้วเราก็ใส่เป้ไป
อ่า
อืม
อืม
นะครับใส่เป้เมียเป็นคนคุมเป้
อืม
ปรากฏระหว่างทางเขาขับรถตู้ขับไปมันก็บอกว่าน้ำมันหมดพี่เติมน้ำมัน
อืม
ผมบอกเฮ้ยอ่ะหยิบไปจ่ายไปเติมมันประมาณ 1,800 ก็หยิบไป
เออ
อ่าอ่า
เออ
2,000 ลืมไปละ ว่าเงินเหลือเท่าไหร่ ขับไปถึงรถหลวงปู่ไลฟ์สด ระหว่างทางคิดชิบหายแล้ว ชิบหายคือ เงินมันขาด
เงินมันขาด
อืม
แล้วไม่ได้
ไปเพราะเราไปเติมน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับแล้วไม่ได้เตรียมกับเมียไว้ด้วยว่าจะเอามาใส่พานเท่าไหร่จะถวายหลวงปู่
อ่า
ก็คิดในใจอ้าว 30,000 พอ
อืม
เอา 8,000 ออกเลขสวย
อืมอืม
คิดแบบนั้นเอาตรงๆนะฮะจะเก็บ 8,000 เอา 30,000 พอ
อ่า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 
ในขณะที่คิดอยู่ในใจ หลวงปู่ท่านพูดในไลฟ์ย้อนกลับไปดูได้เลยนะฮะ
เออ
คนดูประมาณ4 ล้านคน
อ่า
แสนไลค์ ท่านบอกว่า ตกลงสิจะ
จะถวาย30,000หรือ40,000
ว้าย
พูดอย่างนี้เลย
คือก็รู้เลย
เจาะจงเลย 30,000หรือ
ครับ
กลางไลฟ์
40,000
แต่เขารู้จริงๆนะ
พี่มดดำ กลางไลฟ์พี่มดดำ
โอ้โห
ในใจคิดอะไรคือแค่เป็นคำถามอ่ะคือคนเราจะถามคือถามว่า อย่างว่าในใจตอนนั้นแม้กระทั่งมีเวลาช่วงที่เจอท่านอ่ะในใจคิดว่า งานนี้จะเสร็จไหมงานนี้จะสำเร็จ ไปถึงปุ๊บถามไม่ตีดิ ปี70ถึงจะเสร็จ ฉันไม่ได้ถามคือมันไม่ได้จะมีโอกาสถาม
แค่ เราคิดในใจ
แค่คิดเฉย
ก็คือแค่กราบแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาปี70ถึงจะเสร็จ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
สิ่งที่เราคิดวนอยู่ในหัวเนี่ยท่านจะได้ยิน
เขารู้หมดเลย
อืม
จริงๆต้องถามคุณลิงคุณลิงนี่ถือว่าอยู่กับหลวงปู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อยู่มาตอนอายุ15
อาจารย์ลิง
ๆตั้งแต่เด็กๆ
ปีครับครั้งแรก
ตั้งแต่เด็กก็
ตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่
ถือว่าตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลย
เลย
ครับผมตอน
ทำไมถึงไม่รู้จักหลวงปู่
ค่ะ
คือ เราเป็นเด็ก Gen Y อยู่แล้วครับ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วคราวนี้ก็คือตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยก็ไปกราบพระวัดนั้นวัดนี้
อืม
อืม
บ้านอยู่ใกล้วัดด้วย
ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วก็ไปพบกับ หลวงปู่ ครั้งแรกที่ไปเจอท่านเนี่ยท่านจะอยู่กุฏิไม้เก่าๆโทรมๆเลยครับผมจะเป็น
อืม ค่ะ
กุฏิที่ทำมาจากเล้าข้าว
อ่า
เล้าข้าว
เล้าข้าวคือไม่มีไฟฟ้าใช้
ค่ะ
ท่านอยู่กับหมากับแมวกับสิงสารสัตว์
เออ
ตอนนั้น
เต็มไปหมดใช่ครับผม แล้วคราวนี้ เราก็มาคิดว่า หลวงปู่เนี่ยท่านอยู่แบบเนี้ย ท่านเป็นพระที่น่ากราบ ตอนนั้นน่ะคิดแค่นั้นเพราะว่าท่านไม่ได้สนใจว่าจะมีลาภสักการะหรือว่าจะ มีความจำเป็นจะต้องมีไฟฟ้าใช้อะไรประมาณเนี้ยพอไปกราบแล้วคราวนี้ก็ไปเจอเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต
อืม
ที่ทุกอย่างที่พี่ยุงพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วตลอดระยะเวลา20
อืม
กว่าปีที่ผม
ตัวเองเจอมาตลอด
ตลอดเวลาจนเราคิดว่า ท่านเป็นอย่างนี้ของท่านอยู่แล้วก็คือสมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่ท่าน คือท่านเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมากนะครับ
อืม
แล้วก็ อาจารย์ของท่านเนี่ยก็จะให้ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอท่านก็เลยหลีกเล้น
อืมอืม ก็คือหนี
หนีหลีกเล้นไปอยู่ตามป่าตามเขาจนถึงขนาดกับว่า ขุดถ้ำอยู่เอง
อืม
แล้วคราวนี้ก็
ขุดถ้ำอยู่เอง
ใช่ครับผมที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเรียกหลวงปู่ว่าหลวงปู่หลุม
อ๋อเพราะท่านขุดถ้ำอยู่เอง
เพราะว่าขุดถ้ำ
ใช่ใช่ครับผมก็จนท่านหลีกเล้น ไม่ได้แล้ว
เออ
ท่านก็เลย มาอยู่ที่ สวนสงแกเปะแล้วก็จนมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้จนพี่ยุงไปเจอท่าน
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยคนที่ไปประสบพบเหตุกับเรื่องราวเหล่านี้ มันมีเยอะมากมายมหาศาลเรียกว่าเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคนแต่เขาไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนพี่ยุง
ไม่ได้เอามาเล่าท่านเอง
อ๋อ คืออาจารย์ลิงนี่ไม่ใช่อาจารย์มูเตลูเมื่อก่อนอาจารย์ลิงเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอน นักเรียนเนี่ยแหละถูกต้องไหมคือสอนสำหรับนักเรียน
ครับผมใช่ครับ